เก่งมาก
ไม่ใส่
อื้อหือ
เอาออกเลย
เอาได้ได้ได้จ้า
ใส่นมแล้วมันจะอร่อย
เชฟเสื้อเลอะหมดแล้วเชฟเอ้ยเชฟ
เดี๋ยวเทอันนี้ออกก่อน เดี๋ยวให้ดู
อ่ะคนสิพี่สายคนครับ
เอาลงนะ
นั่น
เป็นน้ำเลย เป็นน้ำ
ใส่นมด้วย
ใส่นมอะไรอ่ะ
ใส่นมอะไรครับ ใส่นมอะไร
เป็นฟาโก
อื้อหือ เก่งจังเลยครับ เชฟหล่อบอกต่อด้วย Chef's Table อ่ะพี่สายผัดเลยครับ แล้วน้ำพลอยหิวแล้ว หอมจังเลยอ่ะ